2 1
พามาดูรถสุดหล่ออีกหนึ่งคันป้ายแดง PCX 160 ตัวใหม่ใหม่ไม่ใหม่ไม่เกี่ยวแล้วตอนเนี้ยมาดูแล้วกันมา คันนี้บอกได้เลยว่าคลีนใสสะอาดมาก จัดชุดล้อ 17 มีชุดแฮนด์มีปลอกแฮนด์อ่ะมาดูโดยรวมกันนี่ดูปลอกแฮนด์ก่อนเดียโทน่าตัวนี้งาน100 กว่าบาทนะ แต่ว่าเนื้อโคตรนิ่มเลย เนื้อดีมาก ปลายแฮนด์ CNC งานตัว V2 นะโคตรสวยมาก มีแฮนด์มงกุฎทรงกลางครับ ตัวนี้ใส่ได้เลยครับเป๊ะๆนี่นะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสมบูรณ์มากนี่ไปมองจากข้างหลังดูนะตำแหน่งแบบ balance สวยมากเลย แล้วก็มาที่นี่ตัวเซอร์ไพรส์อีกตัวหนึ่งคือตัวโช้คหลังตัวพิเศษนะคอมบิกขนาด 320 หายากมาก หูล่างเป็นออโต้นะครับตัว CNC ชุดล้อเป็นโยโก 1.2 ดุมตรงรุ่น 160 นะไม่มีดิสหลัง ยางหลังเป็นโยโกเบอร์ 50/100 นะแล้วก็มาดูตรงด้านหน้านะนี่ทรงสวยมากโช้คขนาด 320 ตัวนี้นะสเปคสูงเดิมๆสวยเลยเนียนนะมาดูด้านหน้านะด้านหน้าดุมตรงรุ่นเหมือนกัน 160 สังเกตจานดิสหน้าไม่ได้เปลี่ยนนะตำแหน่งเดิมทุกอย่างเลยล้อหน้าเป็นเบอร์ 50/90 นะจานดิสหน้าเดิมนะครับนี่ผมแถมสติ๊กเกอร์ตัวนี้ด้วยเนี่ยตัวนี้นะใครอยากได้ตัวนี้ต้องรีบมานะครับมีไม่เยอะละเดี๋ยวผมจะแล้วก็มีโหลดหน้าด้วยนะโหลดหน้าประมาณ 1.5 นิ้วนะครับมาดูนะครับเดี๋ยวผมนั่งให้ดูโอ้โหตัวแฮนด์เนี่ยลงตัวมากๆเลยนะนี่โหลด 1.5 นะครับโช้คยังดูดีอยู่เลยนี่นะประมาณนี้เลยนะสวยสวยจริงๆนะคันนี้เนียนใสสะอาดรถป้ายแดงด้วยแล้วก็เดี๋ยวโยกโช้คหลังให้ดูนี่นะมาดูโช้คหลังครับนี่สวยๆเลยคันนี้เนี่ยโดยรวมทั้งหมดเนี่ยใช้งบไปประมาณ 7,000 กว่าบาทนะประมาณ 7-8,000 ประมาณนี้นะใครอยากได้ชุดนี้มาคอมเพล็กซ์เลยนะใช้เวลาติดตั้งวันเดียวจบเลยครับประมาณนี้ฝาก PCX ป้ายแดงสีขาวคันนี้สายคลีนเนียนๆล้อดำไปด้วยแล้วกันใครมีงบเท่าไหร่จะมาจัดสภาพยังไงก็เชิญได้นะ FY อะไหล่แต่งช่างแฟลตยะลานะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะแล้วมาเจอกันใหม่คันหน้าคันนี้ฝากไปด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ